อดัมฟาร์มสวัสดีครับ คนนี้คุณพ่อ จอนนี่ครับ จอนนี่ขอดูหน้าหน่อยหล่อไหม น้องชื่อจอนนี่เป็นคุณพ่อที่มีพวงหางสีดำนะคะนี่ค่ะ นี่คุณแม่เอิ้นขวัญค่ะดื้อมากค่ะ นะคะ รอพลขับเดินทางไปบ้านทุ่งนะคะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นะคะรอพลขับมาแล้วตาอ้นมาแล
โอ้ เหนียวแตกเหนียว้แตกใช่อันนั้นข่อยบ่เนี่ย
ว เอ
<laughs> เห็ดกบโอ้เห็ดกบอ่ะ
อ โอ้ อบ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 
ยายเจสิเห็น
ค่ะ ไปไปกันเถอะ เดินทางเข้าบ้านทุ่งค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้พวกผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs>